ใครชอบออกกำลังกายบ้างคะออกกำลังกายทำกิจกรรมต่างๆแล้ววันไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้พักกันเลยทีเดียว
ทั้ง แต่
และแน่นอนค่ะ ชอบมีอาการปวดเข่าปวดกระดูกตามมานี่เลยค่ะ
และ
กบเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ อย่าง Chailai bonea Eggshell Membrane เป็นผลิตภัณฑ์นะคะช่วยบำรุงกระดูกและข้อแคลเซียมชนิดที่ดีที่สุด
เอ็ก เขา มี
ลดอาการปวดนะคะ และอาการอักเสบได้ดีมากๆเลยนะคะเขามีผงเยื่อหุ้มเปลือกไข่ขาวจากสเปน
ในกล่องนี้
ซึ่งช่วยลดอาการอักเสบ ลดปวดโรคไขข้อเอ็นอักเสบกระดูกอักเสบต่างๆเนี่ยคือเลิศมากช่วงในน้ำก็คือละลายไวทานง่ายไม่เหม็นคาวเลยค่ะเขายังใส่เป็นตัวคอลลาเจน
ช ไม่ และ
type two เป็นคอลลาเจนนะคะที่สำคัญต่อกระดูกและข้อซ่อมแซมนะคะส่วนที่สึกหรอในกระดูกได้ดีมากและยังใส่วิตามินมาให้อีกจุกๆเลยค่ะทุกคน
เขา และ
มัลติวิตามินจะเป็นวิตามินที่ดีที่สุดนะคะ
ซึ่ง
ในการช่วยดูดซึมสารอาหารของเราเนี่ยให้ครบจะได้เข้าไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายเลยค่ะใส่มาให้ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
ราคาของน้องเขาก็แสนน่ารักเลยได้ดื่มตัวนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ
กบ
ทุกอย่างคือโฟมมากๆเลยว่าจะเป็นฟันเส้นผมของเรานะคะ
ไม่
แข็งแรงขึ้นมากๆกบนะคะ
ทำให้
ไม่กลัวเลยค่ะ ที่จะต้องออกไปทำกิจกรรมต่างๆ แบบที่เราชอบ คือเรามันสาย activity อยู่แล้วอะร่างกายหนักนะทุกคนก็อย่าลืมดูแลน้องนะสายเดียวกันหรือมีปัญหาแบบเดียวกัน
ใช้ ใครที่เป็น
แนะนำเลยค่ะ แบรนด์ Chailai ตัวนี้ดีเห็นผลแนะนำให้ไปหาลองกันนะคะ
ทาน